กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะแต่สำหรับ channel เพื่อนครับในรอบนี้เปิดกันในหน้าเกมอาแปะ Caishen Wins ครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกทำกันนิดนึงฮะในกลุ่มโกทำของเราเนาะใครที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดฮะจะมีการแจ้งเกม3ค่ายเพื่อนครับ PG Joker Pack Matic ค่ายละ4เกมเนาะสามารถไปเล่นตามในรอบโกทำได้ครับเพื่อนครับเราจะดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะเมื่อสักครู่ผมก็ไปจัดเกมมาจองเว2ซึ่งอยู่ในรอบโกทำเนาะก็แตกมาเพื่อนครับโอเคเดี๋ยวรอบนี้ผมขอมาลองจัดเกมอาแปะหน่อยครับเพื่อนครับเพราะว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนาะก็ไปจัดเกมมาแปะแล้วก็ตกดำยับยับครับเพื่อนครับเดี๋ยววันนี้ขอมาลองดูฮะว่ามันจะตกดำหรือเปล่าเนาะเขาเล่น12x14เนาะอ่ะโอเคในกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยเนาะใครที่ได้เกมอะไรมาจะแคปมาบอกเพื่อนครับเกมไหนที่มันเกลือเราก็จะได้เลี่ยงได้เนาะเกมไหนที่มันมาดีๆเราก็จะได้ตามครับเพื่อนครับโอเคในกลุ่มก็จะประมาณนี้ฮะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกมอาแปะ Caishen Wins ครับเพื่อนครับไปฮะ อ่ะมาครับเพื่อนครับมี300 บาทขอเทหน้าตักตั้งแต่ไม้แรกเลยครับเพื่อนฮะมา bet 6 300 บาทเพื่อนครับ มาลองดูว่าแปะวันนี้มันจะตกดำอีกหรือเปล่าฮะ วันนี้ขอเล่น12x14ครับเพื่อนครับลองดูฮะว่ามันจะได้เล่นหรือเปล่าเพื่อนหยุดโอเค ต่อเนื่องข้างบนฮะด้านล่างมันใกล้แกนดำเนาะผมก็จะสลับมากดข้างบนครับเพื่อนครับ มา ไปเพื่อนดูซิว่ามันจะตกหรือเปล่าครับเพื่อนครับ โอเคข้างบนโอเคฮะด้านล่างต่อเนื่องครับเพื่อนครับ ยังไงซิเพื่อนอย่าตกนะโอเคสบายฮะต่อเนื่องฮะขออีกหนึ่งดอกเพื่อนอย่าตกดำอย่างเดียวฮะ โอเค ได้เล่นครับเพื่อนครับ12x14ในวันนี้ในรอบนี้ครับผมก็ไปจัดแปะมา 2-3 วันที่ผ่านมาเพื่อนครับเล่นทุกวันเนาะเล่นปุ๊บโอ้โหตกดำยับยับครับเพื่อนครับอ่ะในรอบนี้มันไม่ตกดำก็ลองดูฮะ ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าเพื่อน โอ้โหไม่มี combo อีกปะโถเอ้ย ยังไงสิแปะหมับเข้าไปสวยขอต่อเนื่องมา ไม่ตกดำไม่จ่ายนี่คือก็ไม่ work นะเพื่อนนะแปะเอ๋ยจัดมาหน่อยเพื่อน โอ้โหไม่มี combo เลยว่ะแปะ ยังขาดทุนอยู่ครับเพื่อนครับ151 บาทอ่ะมี combo หน่อยเพื่อนโอเค combo มาเพื่อนเคช่องหนึ่งโอ้โห combo ไม่สวยฮะ อีก5หมุนครับเพื่อนครับได้มา231 บาทอยู่อีกฮะ หมับเข้าไปเพื่อนต่อเนื่องมา ชิงฉับสวยงามครับเพื่อนครับ โอ้โห combo ยังไม่ดีกำไรมา40 บาทครับเพื่อนครับยังเหลือ4หมุนนะโอ้โหชิงฉับช่องหนึ่งเพื่อนฮัลโหล โอ้โหว้าวยาวแปะไอ้แปะเอ้ยโอ้โหแปะง่วงครับเพื่อนครับหมับเข้าไป974 บาทครับเพื่อนครับสวยงามฮะ อ่ะ สวยครับเพื่อนครับ วันนี้หรือว่ามันจะมาดีฮะ12x14เนาะสมาชิกก็ไปเล่น12x14มาครับเพื่อนครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งจบเพื่อน โอ้โหขอ K ช่อง2เปลี่ยนเป็น K เพื่อนเป็น Q ซะโอ้ย Q ก็ได้เพื่อนครับได้ K ดอกนี้ต่อเนื่องฮะหมับเข้าไปเพื่อเป็นชุดครับเพื่อนครับโอ้โห แปะกลับคืนมาแล้วเพื่อนครับ แม่ถือว่าวันนี้มาล้างแค้นแปะก็ยังว่าได้นะเพื่อนนะ 2,133 บาทเพื่อนครับซื้อที่ bet 6 300 บาทฮะ มา แบบนี้โอเคครับเพื่อนครับผมขอต่อเนื่อง bet 10เนาะซื้อ500 บาทเพื่อนครับ ลองดูหา combo ดูฮะ มาลองเพื่อน มาฮะ เราก็ขอไม่หยุดก่อนเนาะขอจัดแล้วต้องจัดยาวๆเพื่อนครับ โอ้โห combo หายากหาเย็นครับเพื่อนครับ โอ้โหไหน combo เพื่อน <coughs> ไม่มีเดี๋ยวกูไม่หา combo ซะเลย มา ซื้อเลยฮะไม่หา combo แล้วฮะ จัดไปเพื่อน bet 10ครับซื้อที่500 บาทขอ12คูณ14เหมือนเดิมครับเพื่อนครับมา ลองดูมันจะตกดำหรือเปล่าฮะดอกนี้ฮะ โอเคได้เล่นครับเพื่อนครับ จัดต่อเนื่องฮะ สวยเพื่อนมาข้างบนต่อฮะ12คูณ14เหมือนเดิมเนาะ จัดแล้วก็ต้องจัดยับยับครับเพื่อนครับโอเคมาเพื่อน อย่าตกนะเพื่อนนะ สวยฮะด้านล่างอีกหนึ่งดอกภาวนาอย่าให้ตกครับเพื่อนครับ โอ้โหได้เล่นว่ะ เฮ้ยวันนี้2รอบไม่ตกดำครับเพื่อนครับยังไงสิมา12คูณ4เมื่อกี้ใน bet 6ได้มา 2,000 กว่าเพื่อนครับ bet 10ดูซิว่ามันจะจ่ายให้เราเท่าไหร่ฮะ โอ้โหสวยงามมี combo ว่ะดอกนี้ combo ยังไม่ดีครับเพื่อนครับขาดประทัดช่องหนึ่งเนาะ ชิงฉับไปเพื่อนชิงฉับลูกเจฮะ โอ้โห combo อยู่ไหนล่ะเพื่อนเอ๋ยฮัลโหล สวยงามฮะเป็น Q เพื่อนเป็นกูต้องการ Q ได้ J มาฮะ ขอแปะนอนสักรอบได้ไหม โอ้ยไม่มี combo อีกแล้วเพื่อนครับ หรือว่ามันมาจ่ายตอนหลังๆแบบ รอบเมื่อกี้เนาะ สวยฮะอั่งเปาโตกายเพื่อนต่อเนื่องมาหน่อยโอ้โหไม่มี combo เลยว่ะ490 บาทเพื่อนครับยังเหลือ6หมุนฮะ น่าจะไม่ขาดทุนเนาะแบบนี้เนาะ สวยงามฮะประทัดดอกนี้เปลี่ยนเป็น J ช่องหนึ่ง J ช่องหนึ่งไม่ลงมาอีกเพื่อนฮัลโหลโอ้โหชิงโอ้โห2,520 บาท ชิงฉับดอกนี้ครับเพื่อนครับโอ้โหเป็นกลุ่มเป็นก้อน หมับเข้าไปเพื่อนยังมีเป็นชุดฮะ A โอ้โหจะได้ A ช่อง3อีกฮะ 3,000 กว่าแล้วเพื่อนครับโอ้โหได้ชิงฉับดอกนี้2,688ครับเพื่อนครับโคตรแจ่มครับ K สวยงามเพื่อนยังมีต่อเนื่องฮะโอ้โหประทัดเป็นชุดครับเพื่อนครับหมับเข้าไปโอ้โหขาดคิวอีกแล้วครับเพื่อนครับ 3,500แล้วฮะยังเหลืออีก3หมุนครับเพื่อนครับดูซิว่าจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนฮะ มาเพื่อนมาอย่าเพิ่งหยุดโอ้โห A ช่อง3เพื่อนฮัลโหล J C J K D V D เพื่อนครับสวยอังเปาโอ้โหอยากได้อังเปาช่อง2ไม่ลงมาครับเพื่อนครับยังไงซิยังมีต่อเนื่องครับเพื่อนฮะ โอ้ยเป็นชุด ชิงฉับเพื่อช่อง2โอ้โหไม่เป็นไรครับเพื่อนครับ จบสวยฮะ 3,591 บาทครับเพื่อนครับโอเคแบบนี้ถือว่าผมไม่เล่นต่อเนาะเอาทุนไปที่300 บาท300 บาทแท้ถ้วนๆครับเพื่อนครับไม้แรกแม่งคือวัดเลยฮะถ้าตกดำก็คือเจ๊งฮะแต่รอบนี้ไม่ตกดำเพื่อนครับได้มา5151ฮะไม่ใช่ใบหวยเนาะแต่คือได้มา 5,000 กว่าครับเพื่อนครับโอเคเลยฮะถือว่าในรอบนี้มาล้างแค้นแปะสำเร็จครับเพื่อนครับเล่นทุกวันฮะก่อนหน้านี้คือตกดำยับยับครับเพื่อนครับวันนี้ไม่ตกดำแล้วก็ได้กำไรด้วยครับเพื่อนฮะไปเล่นตามสมาชิกในกลุ่มด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มเนาะไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะและสล็อต Channel เพื่อนครับไปแล้วฮะบายฮะ